โอเคครับวันนี้ผมจะสอนเพื่อนทุกคนใช้ skill จับ monster นั่นเองครับผมนะหลายคนก็ถามผมว่าทำไมพี่สัตว์เฮ้ยมีสัตว์มาช่วยตีสัตว์เลี้ยงพวกนี้อ่ะจริงๆมันสามารถเพิ่ม buff ให้เราได้ด้วยเนี่ยมันจะได้ skill เนี่ยครับ move speed แล้วก็ attack faster เลยนะ จะทำให้เราตีแรงเอ้ยตีเร็วมากนะในประมาณนั้นเลย ก็บอกเลยว่าถามว่าช่วยได้เยอะไหมถือว่าช่วยได้เยอะนะว่าเพื่อนๆกันธาตุขาดเพื่อนก็เปิดตัวนี้ได้นะตัวนี้ก็จะมี คือเราต้องหาเขาเรียกว่า มอน rare ที่เป็นตระกูล beast นะครับตระกูลสัตว์มันจะมีรูปเท้าหมี คือเราต้องใช้ skill นี้ก่อนผมจะใส่ให้ดู skill นี้ นี่อันนี้นี่ skill นี้ใช้ได้ตั้งแต่เวล31นะก็คือหินเวล9เดี๋ยวใช้ให้ดูแล้วกันเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปใช้อันนี้ออกก่อน เอาด้วยเพราะว่ามันกิน ถ้าเราไม่ทำไอ้เนี่ยครับถ้าเราไม่ใส่คุณภาพอะครับมันจะกินพลังงานวิญญาณเยอะครับผมนะถ้าเราอยากไปจับเดี๋ยวเราต้องใส่หินนี้ไปก่อน แล้วก็ท่าเนี่ยครับท่าจับอะครับมันอยู่ แค่เนี่ยเห็นป่ะวิบอะไอวีที่เป็นละอองเนี่ยผมไม่กดให้ดูเนี่ยที่เป็นแสงสีฟ้ามันจะอยู่แค่ไม่กี่วิเอง ผมไปจับให้ดู โอเคเดี๋ยวไปหากันนะว่าจะมีหรือเปล่า ไปแมปที่ดูแบบง่ายๆหน่อยนี่ แบบกว้างๆหน่อย นี่ละกันเผื่อมี ไปเลย เดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ไอ้ลิงนี้ผมก็เพิ่งได้มา เมื่อกี้เอง ไปจับมา เดี๋ยวไปหาให้ดู เอาเมาส์ชี้ไปมันจะเป็นรูปนี่เลย เปลี่ยนเนื้อ ของก่อน นี่จน เนี่ยเวลาเอาเมาส์ชี้เห็นไหมอันนี้เป็น undead มันขึ้นบอกเลยว่าเป็น undead เวลามันตายมันก็จะเกิดใหม่ได้นะ ใช่ นี่ผมไม่มีต้านทานแล้วตอนนี้ เพราะว่าผมปิดตัวนั้นไปต้านทานผมเหลือ60เดี๋ยวหาก่อน นี่ไม่ใช่ เจาะ ถ้ามันมี buff 2 buff นี่ดีเลยถ้ามี2ออร่าจะดีมาก นี่ไงแบบเนี้ยจับได้เห็นป่ะ มีออร่า Energy Shield ไอตัวเนี้ยดูดิ เห็นไหม ออร่า Energy Shield ดีนะ เดี๋ยวทดลองจับให้ดู เราต้องไล่ละอองฝนเอ๊ะละอองวิบก่อนเห็นไหมมันจะเป็นสีฟ้าติด คือ skill อยู่แค่9วิถ้าเวลน้อยอยู่9วิถ้าเวลเยอะประมาณ10กว่าวิ คือเราต้อง จับก่อนที่แสงสีฟ้าจะหาย ถ้ากลัวแสงหายกดใหม่ นะกดใหม่ครับผมเนี่ย เพราะเรา สังเกตตัว T นะเห็นป่ะ skill ตรงตัว T หายไปแล้วเพราะ skill ตรงตัว T อ่ะมันกลายเป็นสัตว์ที่เราจับขึ้นมา นี่ครับมาเปิดดู เห็นไหมเนี่ย เราได้เป็นออร่าโล่พลังงาน นะ ปุ๊บป่ะ เนี่ย ออร่าโล่พลังงานเห็นป่ะ สามารถเปิดให้เพื่อนได้ด้วย จะอยู่ไม่ไกลนะออร่ามันไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะเนี่ย นิดเดียวก็หลุดแล้วทุกคน นะ ป่ะผมว่าออร่าโล่พลังงานมันอยู่ไม่ค่อยไกล ก็เลยใช้ตรงนี้ ตรงนี้อยู่ค่อนข้างไกลนะ หลายช่องอยู่ มันทำให้เราตีเร็วด้วยอ่ะใครที่เป็นสายแบบสายตีเร็วนะหา buff นี่ด่วนเลยอ่ะ ดีมาก เนี่ยสมมติเราอยากจับใหม่อีกเราก็แค่เอา skill นี้ใส่เข้าไป นะก็เปิดมาใหม่ skill นี้อยู่กี่วิ เนี่ยเห็นป่ะถ้ายิ่งเวลน้อยอย่างเงี้ยผมเอาเวล14ใส่เวล14ใส่ปุ๊บอยู่10วิ skill อยู่10วิ ค่อนข้างนานกว่า ทำให้เราจับได้ง่ายขึ้น ก็หาไปเรื่อย หา ว่าหลังๆอาจจะมีแบบบวก2ออร่าหรือเปล่า โหถ้ามีหลายออร่านี่คือโกงเลยนะ นี่มีอะไรนี่ออร่า header คืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะคือออร่านี่ กดจับก่อน อยากรู้เหมือนกัน แล้วมันตีติดชิลให้เราด้วยนะ ได้แล้ว ดูกันว่าออร่ามันคืออะไร เนี่ย Hinder อ๋อ น่าจะเป็น aura slow มั้ง ใช่ไหม อ่ะ slow ใส่ศัตรูป่ะถ้าจำไม่ผิด Hinder จำไม่ได้เหมือนกันนะว่า Hinder คืออะไร แต่จำได้ ต้องไป search ใน Google น่ะ มันมีผลต่อ monster ครับมันไม่ได้เป็น buff แบบเพิ่มให้เราอะ monster ติดสถานะอะไรไม่รู้เนี่ย ปะเดินช้าเหรอ เดินช้าปะ น่าจะเป็นแบบ debuff อารมณ์แบบแนว debuff ก็จับไป โยนทิ้งได้ด้วยแสดงว่าถ้าโยนทิ้งได้ก็ให้เพื่อนได้เอาไปขายได้ เราก็จับ monster ลิง ไปฝากใครก็ได้ ดูดิมันแบบทำให้แบบเนี่ยให้เราแบบ movement เร็วขึ้นน่ะ ดีค่อนข้างดีลิง เดินตามเราไม่ทันเราเร็วเกิน สักตัวดิ มีไหม มีไหมนี่อะไรอ่ะนี่ออชิลเนียนไม่มีออร่าตัวนี้ ต้องเป็นมอนเลออร่าเยอะ นี่จับไปได้อันนี้มันเป็นต้อง พวกนี้ต้องใช้ skill specter จับ เวลามันตายมันก็จะเกิดใหม่ให้เราด้วยนะ แต่ต้อง cooldown นานหน่อย อย่าพยายามอย่าทำน้องตาย ใช่เปล่าต้องดูแลน้องให้ดี โหตีไวเวอร์อะ เพราะว่าภาค2อะมันไม่มี skill buff นี่ไงไอ้ buff เนี่ยไอ้ buff speed ไม่มีภาค1อะมี เป็นวิ่งเร็วตีเร็วภาค2ไม่มี ภาค2ไปอยู่ใน skill banner ต้องปักธงอ่ะ มีอีกไหม ดีบางตีแบบเร็ว เร็วมาก ผมจะรีเป็นสายนี่แหละ รีเป็นสายเลือดแล้ว สาย mana ไม่ทัน นี่มันเหลือบอลแรง3ตัวไปดูสิเป็นสัตว์หรือเปล่าเป็นสัตว์นะ ใช่ไหม กันไฟเกินไฟแค่ตัวมันเองอันนี้มันไม่ใช่ออร่ากันไฟ เนี่ยมันมี stun ด้วยเอามา stun เป็นตัว stun ให้เราก็ได้ เพราะมันสามารถ stun ได้เนี่ยมันจะบอกเลย เฮ้ยโอ้โหมันจะอยู่นาน หรือว่าสองตัวท้ายนั่นจะเป็น ออร่าอะไร อะไรอ่ะ นี่ไม่ใช่สัตว์จับไม่ได้ ตัดก่อน เฮ้ย ต้นไม้ที่เป็น ออร่าไหม ไม่มี นี่จับได้แต่ต้นไม้เพิ่งรู้เนี่ย มันนาหมด เนี่ยมันนามันหมดไม่ทัน ตัวสุดท้าย อุ้ย อุ้ยตัวนี้น่าจะเกรียนนะเนี่ยถ้ามีบัฟนี้ด้วยนะ คือบอกเลยดูดิ กลัวว่าจะไม่มีบัฟนี้อยู่ดิ เนี่ย อุ้ยเกือบตายอุ้ยเกือบแตก เนี่ย มันมีเอ็กต้าเคออส เกรียนอยู่นะ น้ำหมดเลยทำไม่ได้ ใช้ skill แทงธรรมดาแทงมัน นะก็ประมาณนี้เนาะ skill จับสัตว์เนาะก็ลองไปหาเล่นดูโอเคนะทุกคน ตอนนี้ขอตัวลาเพื่อนทุกคนไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บนะสวัสดีครับ